สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตภาพรวมพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ 2,000 บาทต่อเดือน ประจำเดือนสิงหาคม 2568 ของผมนะครับ จะเป็นยังไงนั้น ไปชมกันในคลิปเลยครับ โอเคครับ ก็ถึงรอบที่ผมจะต้องมีการมาอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นของผมแล้วนะครับ ว่าเดือนนี้ได้ซื้อเข้ามามากน้อยแค่ไหน แล้วก็จะมาอัปเดตในส่วนของภาพรวมตลาดที่เกิดขึ้นณตอนนี้ด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่การอัปเดตภาพรวมตลาดหุ้นที่เกิดขึ้นณตอนนี้กันนะครับ ว่ามีแนวโน้มมีภาพรวมเป็นยังไงนะครับ โดยเรามาดูที่ดัชนีเซ็ตนะครับ ปิดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยปิดอยู่ที่บริเวณ 1,253.39 จุด ซึ่งก็ทำให้เราเห็นภาพของ การปรับตัวที่ดีขึ้นของดัชนีเซ็ตนะครับ หลายๆนักวิเคราะห์เนี่ยมองว่ามันถึงจุดที่น่าจะเป็นจุดกลับตัวของตลาดหุ้นแล้วหรือเปล่า อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ เมื่อเรามาดูในส่วนของมูลค่าการซื้อขายที่เกิดขึ้นนะครับ ในช่วงเดือนสิงหาคม ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 22 สิงหาคม 2568 เราก็จะพบว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ซื้อเข้ามาเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 3 กลุ่มนะครับ ก็นำโดยในส่วนของนักลงทุนทั่วไปภายในประเทศนะครับ หรือว่ารายย่อยนะ ก็ซื้อสุทธิสะสมอยู่ที่ประมาณ 7,521 ล้านบาทรองลงมาก็เป็นในส่วนของสถาบันภายในประเทศนะครับ ที่ซื้อสุทธิสะสมอยู่ที่ประมาณ 1,505 ล้านบาท ส่วน Blogger นะครับ ซื้อสุทธิสะสมอยู่ที่ประมาณ 318 ล้านบาท โดยที่กลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ขายออกมานะครับ ก็คือนักทุนต่างชาตินะครับ ที่ขายสุทธิออกมาประมาณ 9,344 ล้านบาทนะครับ ก็ถือว่า เดือนสิงหาคมเนี่ยต่างชาติก็ยังขายนะครับ แต่เราจะเห็นภาพของสถาบันที่เริ่มมีการซื้อเข้ามานั่นเองนะครับ แต่ต้นๆรู้สึกว่าต่างชาติก็เหมือนจะเข้ามาซื้อเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอหลังๆจากช่วงที่ขึ้นมาแรงๆช่วงนั้นนะครับ เขาก็เริ่มมีการขายออกมา เมื่อเรามาดูภาพรวมของมูลค่าการซื้อขายที่เกิดขึ้นนะครับ ทั้งปี 68 นี้ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 22 สิงหาคม 2568 แล้วก็จะพบว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ซื้อเข้ามาก็ยังคงเป็นนักทุนทั่วไปภายในประเทศนะครับ หรือรายย่อยนะ ที่ซื้อสุทธิสะสมอยู่ที่ประมาณ 96,085 ล้านบาทนะครับ ส่วนกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ขายออกมาเนี่ยก็มีด้วยกัน 3 กลุ่ม ก็นำโดยนักทุนต่างชาตินะครับ ที่ขายสุทธิออกมารวมๆนะครับ สะสมอยู่ที่ประมาณ 71,894 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ Blogger นะครับ ขายสุทธิสะสมออกมารวมๆอยู่ที่ประมาณ 13,330 ล้านบาทนะครับ แล้วก็สถาบันนะก็ขายสุทธิสะสมออกมาอยู่ที่ประมาณ 10,860 ล้านบาท เราจะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีอะไรที่มันฮือฮาให้เราเยอะพอสมควรนะครับในเหตุการณ์ต่างๆที่มันมีผลต่อภาพรวมตลาดหุ้นไทยของเราเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งกับเพื่อนบ้านนะครับ การขึ้นภาษีของทางสหรัฐอเมริกาที่เราก็สามารถที่จะไปเจรจาแล้วก็สามารถบรรลุข้อตกลงได้นะครับทำให้การเรียกเก็บภาษีสินค้าไทยที่นำเข้าไปที่สหรัฐอเมริกาตอนแรกเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็ตั้งเอาไว้อยู่ที่ 36% นะครับในส่วนของภาษีสุดท้ายก็ลงมาเหลืออยู่ที่ 19% นะครับ ซึ่งก็ส่งผลตอบรับที่ดีมาที่ตลาดหุ้นไทยนะครับทำให้ภาพรวมของดัชนีเซ็ตเนี่ยก็เริ่มมีการ rebound กลับขึ้นมาหลังจากที่ลงไปที่จุดต่ำสุดประมาณ 1,054 จุดนะครับโดยประมาณ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยหลายคนมองว่ามันน่าจะหลุด 1,000 จุดลงไปแน่ๆอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะลงไปที่จุดที่ช่วงโควิดหรือเปล่าหรืออาจจะลงไปต่ำกว่าช่วงโควิดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับแต่สุดท้ายพอมีข่าวที่ดีแบบนี้เข้ามานะครับก็ส่งผลทำให้มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ ภาพรวมของดัชนีเซ็ตก็เลยมีการ rebound กลับขึ้นมา และสามารถทะยานขึ้นไปจนไป ชนตรงเส้น MA 200 วันที่ถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ ก็ขึ้นไปชนได้ไม่พอนะครับก็สามารถทะลุขึ้นไปได้ด้วยเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะมีแรงเทขายกลับออกมาอีกครั้งหนึ่งเราจะเห็นว่าตรงบริเวณเส้น MA 200 วันเนี่ยถ้าเรามาดูตรงเส้น RSI นะครับจะอยู่ตรงโซน overbought พอดีเลยเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่จะมีแรงเทขายกลับออกมาซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการขายเพื่อพักฐานก่อนนะครับพักความร้อนแรงของการปรับตัวขึ้นมาของดัชนีเซ็ตก่อนอะไรประมาณนี้ณตอนนี้ผมก็เลยมองว่าในภาพของกราฟรายวันเนี่ยค่อนข้างเห็น ภาพที่ดีขึ้นนะครับของดัชนีเซ็ตนะครับที่มีโอกาสที่จะไปต่อได้แต่ก็ต้องบอกว่าณตอนนี้ภาพรวมดัชนีเซ็ตในกราฟรายวันก็ยังคงเป็นขาลงอยู่นะครับแต่แค่ว่ามีภาพที่ดีขึ้นนะเมื่อเรามาดูกราฟรายสัปดาห์กันบ้างนะครับเราก็จะเห็นว่าภาพรวมดัชนีเซ็ตก็ยังคงเป็นขาลงนะครับโดยมีแนวต้านตรงบริเวณเส้น MA 75 นะในกราฟรายสัปดาห์นะครับ ซึ่งก็อาจจะยังไม่มีอะไรที่น่าสนใจนะครับแต่ถ้าเรามาดูในส่วนของเส้น RSI ในกราฟรายสัปดาห์เราจะเห็นว่าตอนนี้เส้น RSI ก็เริ่มมีการปรับตัวขึ้นมาก็อยู่ระดับกลางๆนะครับยังไม่ถึงตรง โซน overbought เลยก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าก็มีโอกาสที่ดัชนีเซ็ตน่าจะไปต่อได้นะครับในมุมมองของกราฟรายสัปดาห์ และในส่วนของกราฟรายเดือนตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าภาพรวมของกราฟรายเดือนก็ยังคงเป็นขาลงเพียงแต่ว่าเราจะเห็นภาพของการ rebound กลับขึ้นมาแล้วก็เริ่มเข้าใกล้เส้น MA 200 ในกราฟรายเดือนแล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าแท่งเทียนสามารถขึ้นไปยืนเหนือเส้น MA 200 ในกราฟรายเดือนได้เนี่ยมันก็จะเป็นการ confirm การเป็นขาขึ้นที่ดีของภาพรวมดัชนีเซ็ตนะครับทั้งกราฟรายวันรายสัปดาห์อะไรประมาณนี้นะครับแล้วเมื่อเรามาดูในส่วนของเส้น RSI ก็อยู่ในระดับ ไม่ได้สูงมากด้วยนะครับก็มีโอกาสที่ หลังจากนี้ไปเนี่ยดัชนีเซ็ตอาจจะมีการปรับตัวขึ้นมาได้นะครับ ก็โดยภาพรวมก็ถือว่าณตอนนี้ภาพรวมตลาดหุ้นไทยก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ถ้าดูจากมุมมองประมาณนี้ เมื่อเรามาดูค่าเงินบาทเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 32 บาทต่อ 1 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าค่าเงินบาทก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างก็โอเคอยู่นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะแข็งค่าขึ้นมาอีกนะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะมองได้ว่าอาจจะเป็นเงินทุนจากต่างชาติไหลเข้ามาในประเทศไทยของเรานะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งส่วนนั้นอาจจะไหลเข้ามาในตลาดหุ้นไทยก็ได้อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นมุมมองที่ดีเนาะเพราะว่าอย่าลืมว่าหลักๆที่เราต้องพึ่งเขาก็คือต่างชาตินะครับ เงินทุนจากต่างชาติเนี่ยถ้าไหลเข้ามาในตลาดหุ้นไทยเนี่ยเชื่อได้เลยว่า ภาพรวมดัชนีเซ็ตเนี่ยน่าจะปรับตัวขึ้นค่อนข้างแรงนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเมื่อเรามาดูในส่วนของภาพรวมของราคาทองคำที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเห็นว่าแนวโน้มของเขาเนี่ยก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ โดยที่ตอนนี้นะก็จะเป็นการเคลื่อนไหวในกรอบไซด์เวย์เพื่อที่จะเลือกทาง ซึ่งผมคิดว่ามีโอกาสที่จะเลือกไปต่อได้ค่อนข้างสูงกว่าที่จะเลือกปรับตัวลงนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ส่วนตัวผมเองเนี่ยค่อนข้างอยากกังวลในส่วนของตลาดหุ้นนะครับ ว่าจะมีการปรับตัวขึ้นได้จริง ๆ หรือเปล่า เพราะอย่าลืมนะครับว่าตลาดหุ้นกับทองคำเนี่ยมันปรับตัวสวนทางกันนะครับ ตลาดหุ้นเนี่ยจะเป็นสินทรัพย์เสี่ยงใช่ไหมแต่ทองคำเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนและหลายคนเนี่ยอาจจะมองว่ามันยังไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ที่จะเข้ามาลงทุนในหุ้น ราคาทองคำมันก็เลยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างที่เราเห็นนั่นเองนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือภาพรวมของตลาดหุ้นที่เกิดขึ้นณตอนนี้นะครับ ที่ผมพอที่จะอัปเดตได้นะ อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของ พอร์ต DCA หุ้นของผมกันบ้างนะครับ ว่าเดือนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะ สำหรับในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ผมมีการเติมเงินเข้ามาจำนวน 2,000 บาทนะครับ โดยที่ผม ซื้อหุ้น BTS เนี่ยเข้ามาจำนวน 100 หน่วยนะ ซื้อเข้ามาในราคา 3 บาท 46 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ หุ้น CPALL เนี่ยซื้อเข้ามาจำนวน 8 หน่วย ราคาที่ซื้อก็คือ 45 บาท 75 สตางค์ต่อหุ้น หุ้น LPH ซื้อเข้ามาจำนวน 100 หน่วย ราคาที่ซื้อก็คือ 3 บาท 72 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ หุ้น PT ซื้อเข้ามาจำนวน 34 หน่วย ราคาที่ซื้อก็คือ 12 บาท 70 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็หุ้น PTT นะครับ ซื้อเข้ามาจำนวน 15 หน่วย ราคาที่ซื้อก็คือ 32 บาท 25 สตางค์ต่อหุ้น ก็ใช้เงินจำนวน 2,000 บาทนะครับ เมื่อเรามาดูภาพรวมพอร์ตของผมตอนนี้นะครับ ก็จะพบว่าผมมีหุ้น BTS อยู่ที่จำนวน 4,385 หน่วย โดยที่ราคาต้นทุนนะครับก็อยู่ที่ 7 บาท 58 สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ราคาบนกระดานนะครับก็อยู่ที่ 3 บาท 42 สตางค์ต่อหุ้น หุ้น BTS ก็ยังคงติดลบนะครับ ติดลบอยู่ที่ประมาณ 54.86% ก็ติดลบเกินครึ่งหนึ่งเลยนะครับ หุ้นตัวนี้นะ ถึงแม้ว่า ก่อนหน้านั้นงบจะออกมาดีนะครับ แต่ว่างบล่าสุดเนี่ยเหมือนจะขาดทุนด้วยนะครับ ก็เลยไม่มั่นใจว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเขาจะมีการจ่ายปันผลแบบแต่ก่อนหรือเปล่า นะครับสำหรับหุ้น BTS นะ ต่อมาหุ้น CPALL ของผมนะครับ ก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมด 563 หน่วย โดยที่ราคาต้นทุนก็อยู่ที่ 60 บาท 86 สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ราคาบนกระดานนะครับก็อยู่ที่ 45 บาทต่อหุ้น ณ ตอนนี้ CPALL ของผมก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 26.06% นะครับ สำหรับผลประกอบการของหุ้น CPALL เนี่ยก็ประกาศออกไปแล้วในไตรมาส 2 นะครับ ก็ผลประกอบการก็ถือว่าออกมาได้ค่อนข้างดีนะกำไรก็บวกไปประมาณ 8% กว่าๆนี่แหละ เมื่อเทียบกับ ช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับ แต่อาจจะโดนผลกระทบในเรื่องของความไม่สงบเนาะ ของทางกัมพูชากับประเทศไทยนะครับ ซึ่งต้องอย่าลืมว่าสาขาที่มีการไปเปิดที่กัมพูชาเนี่ยก็100 กว่าสาขาเลย ก็น่าจะได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะยังไม่รับรู้ในไตรมาส 2 นี้ น่าจะไปรับรู้ในไตรมาสต่อไปนะครับ มาต่อกันที่หุ้น LPH นะครับ ปัจจุบันผมก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมด 3,006 หน่วยนะครับ โดยที่ราคาต้นทุนก็อยู่ที่ 4 บาท 64 สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาบนกระดานนะครับก็อยู่ที่ 3 บาท 96 สตางค์ต่อหุ้นสำหรับหุ้น LPH ตอนนี้ก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 14.61% นะครับ ซึ่ง LPH ก็มีการประกาศผลประกอบการออกมาแล้ว ผลประกอบการก็ออกมาค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ในไตรมาสนี้นะครับ จำไม่ได้ว่าบวกไปเท่าไหร่นะในส่วนของกำไรแต่ดีมากๆนะครับ แล้วก็หุ้น LPH ก็มีการประกาศจ่ายปันผลออกมาด้วยนะครับ จ่ายออกมา 3 สตางค์ต่อหุ้นนะ ก็ขึ้น XD ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาที่หุ้น PT กันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมด 4,589 หน่วย ราคาต้นทุนก็อยู่ที่ 7 บาท 44 สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ราคาบนกระดานนะครับ ก็อยู่ที่ 11 บาท 90 สตางค์ต่อหุ้น หุ้น PT ของผมตอนนี้ก็บวกอยู่ที่ประมาณ 59.92% นะครับ สำหรับหุ้น PT ณ ตอนนี้นะครับ ก็มีการประกาศผลประกอบการในไตรมาส 2 ออกมาแล้วนะครับ ก็ออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านั้น เพราะว่าเข้าใจว่าของปีก่อนหน้านั้นอาจจะมีกำไรพิเศษ แต่ว่าในรอบนี้คือมันไม่มีกำไรพิเศษอะไรแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เขาก็มีการประกาศจ่ายปันผลออกมา แล้วก็ขึ้น XD ไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ในรอบที่มันผ่านมา ก็จ่ายออกมาหุ้นละ 50 สตางค์นะครับ ก็ถือว่าให้ปันผลออกมาค่อนข้าง น่าพอใจอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็หุ้นตัวสุดท้ายนะครับในพอร์ตของผมก็คือหุ้น PTT ก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมด 971 หน่วยนะครับ ราคาต้นทุนก็อยู่ที่ 35 บาท 54 สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ราคาบนกระดานนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 32 บาทต่อหุ้น หุ้น PTT ของผมตอนนี้ก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 9.97% นะครับ ผลประกอบการยังไม่มีการประกาศออกมานะ ในส่วนของ PTT นะครับ ซึ่งภาพรวมพอร์ตของผมณตอนนี้นะครับ ก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 8.11% โดยที่ต้นทุนรวมทั้งหมดของผมตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 150,087 บาทนะครับ ก็แบ่งเป็นต้นทุนที่ผมมีการเติมเงินเข้ามาทุกๆเดือนเดือนละ 2,000 บาทเนี่ยจำนวน 132,000 บาทนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นปันผลที่ผมได้รับ แล้วก็ส่วนต่างราคาที่ผมมีการขายหุ้นออกมาในช่วงแรกนะครับ รวมๆแล้วก็เป็นต้นทุนทั้งหมดของผมประมาณนี้ ก็เริ่มที่จะลบเยอะขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นบวกแล้วก็ติดลบไม่เกิน 2% 3% อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ ลบขึ้นมาค่อนข้างเยอะอาจจะเกิดจากหลายๆปัจจัยนะครับที่มีผลต่อ ภาพรวมพอร์ตของผมนะครับ แต่คิดว่าระดับประมาณนี้ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ ในมุมมองของผมนะ โอเค แล้วพอร์ตของเพื่อนๆนะครับ เป็นไงกันบ้างนะ ลองมาแชร์มาพูดคุยกันหน่อยละกันนะครับ ข้างล่างคลิปนี้ อย่างไรก็ดีนะครับสำหรับผมเองเนี่ยก็มองว่าภาพรวมของตลาดหุ้นในรอบนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะดีขึ้นไปถึงขนาดไหนอะไรอย่างนี้ เพราะยังไม่มีปัจจัยอะไรที่ส่งผลที่ชัดเจนมากๆนะครับ แต่ว่าเราก็จะเห็นหลายๆหุ้นหลายๆบริษัทนะครับ ราคามีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะ จนราคาสามารถทะลุเส้นเม200 วันไปได้หลายๆบริษัทนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่สุดท้ายนี้นะครับ ผมคิดว่าการทะลุขึ้นมาในรอบนี้มันอาจจะต้องมีจังหวะในการพักฐานของเขา ซึ่งจังหวะนั่นแหละจะเป็นจุดที่ทดสอบว่าการขึ้นมาในครั้งนี้เป็นการขึ้นแบบ เป็นขาขึ้นหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพียงแค่การ rebound ของตลาดหุ้นหรือของหุ้นตัวนั้นๆหรือเปล่า เราก็ต้องมาจับตาดูตรงนี้ให้ดีนะครับ อ่ะก็หวังว่าในปี 68 นี้ตลาดหุ้นของเราจะสามารถทะยานขึ้นมาเป็นขาขึ้นได้นะครับ แล้วก็จะทำให้ปีต่อๆไปของเราเนี่ยกลับมาเป็นขาขึ้นได้แล้วมั้ง เพราะมันลงมาก็หลายปีแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ควรที่จะขึ้นไปได้แล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ หวังว่านะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ มีคำแนะนำหรือมีข้อสงสัยหรืออะไรก็ตามนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์ลงมาข้างล่างคลิปนี้ หรือจะเข้ามาพูดคุยส่วนตัวได้ทางแฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นของผมนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ